สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้วันศุกร์ ไปทำงานมา อืม วันนี้ วันนี้วันศุกร์นะคะ จะไปดูตัวเองว่า อ้วนขึ้น อ้วนขึ้นนะคะ มานั่งดูอืมคนเรา ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆเนาะ คนเราก็อายุมากขึ้นแล้ว ก็ พูดถึงศาสนา เดี๋ยวนี้ศาสนามีแต่เรื่องแต่ราว อยากจะให้ทุกคนนะคะช่วยกันดูแลศาสนา ดูแล พระสงฆ์ที่ท่านอาพาธหรือว่าพระสงฆ์ที่ท่านแก่แล้วเราต้องดูแล ลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องดูแลให้ดีนะ